หลายคนนะคะอยากมีไลฟ์สไตล์ที่แบบชิลๆชิคๆนะคะ ชีวิตมีอิสระทำอะไรก็ทำได้ ไปไหนก็ไปได้ แต่งตัวยังไงก็ได้ อยากมีรถอะไรก็มีขับนะคะ แล้วมีบ้านหลังที่เป็นบ้านในฝัน หลายคนฝันไว้อย่างนี้ แล้วก็มีคนหลายๆคนเขาบอกว่ามาทำออนไลน์สิ มันจะได้ดั่งที่คุณต้องการทุกอย่างนะคะ ในโลกของความเป็นจริงนะ การทำออนไลน์ คุณก็เห็นว่าทุกคนกระโดดเข้ามาทำออนไลน์ มันทำได้จริงค่ะ มันทำได้จริง แต่ในยะของความทำได้จริงอ่ะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในนั้นนะ ไม่ใช่ว่าคุณกระโดดเข้ามาหนึ่งวัน สองวัน สามวัน สี่วัน แล้วมันจะทำได้อย่างที่คุณคาดหวัง หลายอย่างมันต้องอาศัยการเพาะบ่ม ปลูกต้นมะม่วงคุณยังต้องใช้เวลา ห้า ปีกว่าต้นมะม่วงนั้น มันจะออกดอกออกผลให้คุณได้รับประทาน ดังนั้นนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาทำออนไลน์ อยากมีรายได้เยอะๆ อยากมีชีวิตในฝัน อยากมีในสิ่งที่คนอื่นมี มันทำได้แน่นอน ถ้าคุณหนึ่งนะคะ มีวินัย อันนี้คีย์แรกเลยนะคะ วินัยนะคะ ไม่ว่าวินัยในการเรียนรู้ วินัยในการลงมือทำ วินัยในการไลฟ์หรือวินัยอะไรก็ตามในชีวิตของคุณ แม้กระทั่งคุณกินข้าวอาบน้ำนอนเนี่ยก็คือวินัยเหมือนกันนะ แต่ถ้าคุณอาบน้ำกินข้าวนอนไม่เป็นเวลาสเปะสปะไปหมด มันก็ส่งผลถึงรูทีนที่คุณจะมาทำ มาสร้างตัวตนเหมือนกันนะคะ วินัยนี่สำคัญนะ สอง นั่นก็คือการเรียนรู้ คุณควรจะ ศึกษาหาความรู้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบนะคะ เพราะว่า เอ่อความรู้ที่มีอยู่มันเอาได้ตลอดเวลา อย่างเช่นคุณรู้ในเรื่องการใช้ฟีเจอร์ของ Facebook เมื่อหนึ่งปีที่แล้ว แล้วคุณมาใช้ Facebook วันนี้ Facebook มันเปลี่ยนคำสั่งเปลี่ยนปุ่มเปลี่ยนอะไรไปต่างๆนานาหลายปุ่มแล้วนะคะ การยิงแอดก็เหมือนกันนะ วันนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วเหมือนกัน วิธีการยิงโฆษณา มันจะต้องดิจิตอะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติม หนึ่ง การมีวินัย สอง คือการเรียนรู้ สาม คืออะไรคะ สาม ก็คือการที่คุณ ต้อง อยู่ในพลังงาน ที่เป็นพลังงาน ทวี เป็นพลังงานบวก เป็นพลังงานที่ส่งคุณนะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นพลังงานดึงคุณตกลง ดึงจิตคุณต่ำลง คุณไม่สามารถที่จะไปต่อได้ ไม่ว่าคุณจะมีวินัยขนาดไหน ไม่ว่าคุณจะ ไปเรียนรู้อะไรมาก็แค่ตัวหนังสือหรือเป็นความรู้ที่อยู่ข้างในโดยที่ไม่ได้เอาออกมาใช้นะคะ เพราะฉะนั้น สาม อย่างที่อยากจะบอกนั่นก็คือวินัย การเรียนรู้และพลังงาน วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากได้ความรู้ดีๆติดตามคลิปครูเบลล่าเอาไว้นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ และ กดเปิดการมองเห็น กดถูกใจหลายๆ คอนเทนต์แล้วเขาจะแจ้งเตือนคุณนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ